เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับโยกิตแบบัตนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม LOL Wild Rift นะครับเราจะมาเล่นแชมเปี้ยนตัวใหม่นะครับมีเข้ามาสองตัวนั่นก็คือนูนุแล้วก็ Brand นะครับผมเดี๋ยววันนี้มาเล่น Brand มนุษย์ไฟนะครับ สำหรับเพื่อนๆไหนนะครับที่อยากเติม WildCores ของเกม LOL Wild Rift แบบคุ้มๆนะครับวันนี้เนี่ย Codashop นะครับมีกิจกรรม เก้าจุดเก้า นะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายนนี้ถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะครับโดยเพื่อนๆเนี่ยเติมแค่ หนึ่งร้อย บาทนะครับจะได้หนึ่งสิทธิ์ในการลุ้นรับรางวัลนะครับสมมติเพื่อนๆเติม หนึ่งพัน บาทก็ได้ สิบ สิทธิ์ในการลุ้นรับรางวัลนะครับซึ่งรางวัลเนี่ยแจกทุกวันนะครับนั่นก็คือหนึ่งวันเนี่ยจะแจกบัตรเติมเงินของ Codashop หนึ่งพัน บาท เก้า รางวัลแล้วก็หูฟังไร้สายของ เจ บี แอล หนึ่ง รางวัลทุกวันเลยนะครับผมจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะครับก็ง่ายมากครับเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Codashop แล้วก็เลือกเกมที่เราจะเติมนะครับผมจากนั้นก็กรอก Riot ไอ ดี นะสำหรับ LOL Wild Rift นะครับผมดูได้ในเกมแล้วก็เลือก WildCores ที่เราจะเติมนะครับมีหลายราคามากเลยนะหนึ่งร้อย บาทจะได้หนึ่งสิทธิ์นะครับยิ่งเติมเยอะก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลเยอะนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต้องกรอกอีเมลทุกครั้งด้วยนะครับผมเพราะว่ามันสำคัญมากเลยอีเมลนะครับก็อย่าลืมนะครับไปเติมกับ Codashop กันด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ Codashop เนี่ยบอกเลยว่ากิจกรรมเยอะมากๆแล้วก็ของแจกทุกวันเลยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปเติมกันด้วยนะครับ อ่ามาแล้วนะครับผมนี่ตัว Brand นะครับมนุษย์ไฟนะก็เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะเป็นตัวนูนูนะครับผม อ่านว่านูนูหรือนูนูนะ นูนูดีกว่านะครับ ก็ Brand เนี่ยค่อนข้างเป็นตัว mage ที่ค่อนข้างเก่งมากๆตัวหนึ่งนะครับผมเพราะว่า skill เนี่ยมันสามารถที่จะเขาเรียกว่าเผาฝั่งตรงข้ามได้เรื่อยๆหรือว่าเผาเลือดนั่นเองนะครับผม นี่ท่าวาร์ปมนุษย์ไฟอ๋อโหอย่างที่นี่ยังไม่ใช่เป็น skin นะครับ มา เราช่วยป่าฟาร์มก่อนนะครับผม ซึ่ง skill สองจะเป็นการวางบนพื้นนะครับเหมือนกับว่าลูกไฟขึ้นทะลุจากพื้นขึ้นมานะครับผม เวลาที่เราใช้ skill โดนฝั่งตรงข้ามเนี่ย ฝั่งตรงข้ามจะติด stack นะครับผมโดยที่สมมติว่าครบสาม stack เนี่ยมันจะเกิดการระเบิดบนตัวฝั่งตรงข้ามนะครับเราก็ต้องใช้ skill ให้โดนเยอะๆนะครับผม ท่าหนึ่งเป็นการปาลูกไฟแบบนี้นะครับ เวลาที่แบบว่าฝั่งตรงข้ามติด stack สมมติเราท่าสองโดนใช่ไหม แล้วท่าหนึ่งโดนศัตรูอีกทีนึงเนี่ยจะเป็นการติด stun ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมใต้ตีนศัตรูมันจะมีแบบ stack อยู่เห็นไหมฮะครบสาม stack เนี่ยจะยิ่งโหดมากนะครับสำหรับตัว Brand นะ ท่าสามเป็นการจุดไฟเผานะ ซึ่ง combo เนี่ยผมแนะนำว่าสาม สอง หนึ่งหรือว่าสาม หนึ่ง สองแต่ให้ขึ้นต้นด้วยสามก่อนนะครับผมเพราะว่าสามเนี่ยโดนแน่ๆนะครับ เนี่ยท่าสามมันจุดไฟล็อกหัวเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นติด stack แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผมส่วน ulti ของมันเนี่ยตัว Brand เนี่ยจะเป็นการปาลูกไฟแล้วก็ชิ่งห้ารอบไปมานะครับ มาผมใกล้เลเวลห้าแล้วนะครับก็จะมี ulti แล้ว เฮ้ยลีซินมา ชิปแล้ว ผมสองดักไว้อืมแล้วผมก็ ulti ปาลูกบอลชิ่งไปโอ้โหมันไปชิ่งใส่ creep ตัวนู้นว่ะ <laughs> นูนูเก็บ kill ไปครับ มาเดี๋ยวเราไปเดินแก๊งด้านล่างดีกว่าเพื่อนไปมามามาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาลีซินจะตาย เราอื้อหือมันไม่ให้เราจุดไฟท่าสามว่ะ ท่าสามนี่ใกล้อยู่นะครับ โอ้ผมจะตายว่ะ ไม่ได้ไม่ได้มันจะเล่นเราครับผมมี ulti นะผมมีท่าสอง ผมขอเก็บ honey fruit ก่อนเพื่อน ผมมี ulti ผมมี ulti ลูเซียนหนีไปผม ulti แล้วลูกไฟมันชิ่งไปหนึ่งศพครับผมโดนมิดฟอร์จูนแตกเหมือนกันเอาแล้วไงอันนี้ตายไหมเนี่ยนูนู ulti ว่ะ โอ้โหมันหนีรอดอยู่นะครับ เอาวะเราได้มาคิวหนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่ มันอยู่ไหนว่าปลาละอองไปไหนสิ มันวางหวาดไว้ตรงนี้นะครับ แสดงว่าป่ามันอยู่บนแน่เลยอ่ะ อ้าวดาเลียสดาเลียสลึกดาเลียสลึกเฉยผมจุดไฟท่าสามท่าสองโอ้โหมันแฟดหนีว่ะนูนู <laughs> นูนูยิงยิงลูกบอลหิมะ มา เรา stack เต็มเต็มจุดไฟหนึ่งทีหัวแตกครับผม เอาแล้วไง คือตัวแบรนด์เนี่ยขึ้นอยู่กับ stack เลยนะครับยิ่งเวลาแบบมันมี fight แบบว่า fight มั่วๆเนี่ยตัวแบรนด์จะเก่งมากเลยเพราะว่า skill เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการแบบวงกว้างนะครับผมแล้วก็มันไอไฟที่เราทำจุดติดเนี่ยมันลามได้ด้วยนะครับ ด้านล่างมาช่วยแล้ว ผมมี ulti นะผมมี ulti นะ แอคแท็กแอคแท็กเพื่อนผมจุดไฟแล้วครับผมมันแฟดหนีผม ulti ชิ่งไปกับไดอาน่า มิดฟอร์จูนตายไหมตายครับผมโดนไฟเผา <laughs> คือ ulti นี่แรงมากผมบอกเลย นี่เราจุดไฟครับ เวลาเราจุดไฟท่าสามเนี่ย มันก็จะลามมาอยู่ตัวข้างๆด้วยนะครับผม ถ้าแบบว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ใกล้กันนะนะ น่าจะได้ป้อมแล้วนะฮะ อืมตรงกลาง ผมว่ามังกรได้เลยเนี่ยถ้านูนูมันเอามังกรก็จะเอามังกรแล้วนะ แต่ถือว่าตอนนี้เนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากเลยครับ mage ตัวแบรนด์เนี่ยนะครับผมโคตรเก่งเลยนะครับเฮ้ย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 ผมไปไม่ได้ว่ะ ชิปแล้วฮะมันดักทางโอ้โหลีซิน ได้มังกรไหมได้อยู่ผมแฟดเข้าไปเลยครับผม มาครับผมมาแล้วหนึ่งศพเอาแล้วไง เดี๋ยวเดี๋ยว skill มัน cooldown ผมเก็บ honey fruit ก่อน เอาไอ้ตัวไดอาน่ามา เอาเด ulti ชิ่งกับตัวเราเองก็ได้ เออโอเคครับ ถือว่าแลกไปอยู่นะ ลีซินอยู่ล่าง ผมดึงบูออก <laughs> ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าตัวแบรนด์เนี่ย ulti เนี่ย สมมติฝั่งตรงข้ามมีอยู่แค่ตัวเดียวเลยเนี่ยแล้วเราอยากจะชิ่งลูกบอลไฟเนี่ยก็ชิ่งกับตัวเราเองได้ด้วยนะครับผม หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะฮะอันนี้ เฮ้ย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 อยู่กันเป็นหมู่อย่างนี้ผมยังชอบเลยครับ ulti ผมมี ผมจะได้ชิ่งผมท่าสาม ulti ชิ่งกันเต็มเต็มเต็ม โอ้ยโอ้ยตายกันหมด เรามีท่าหนึ่ง โอเค เนี่ยนี่คือพลังของแบรนด์นะครับผม เวลาฝั่งตรงข้ามอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรเก่งนะครับ
Bottom turret is under attack.
เราก็จะ ดันป้อมบนได้นะฝั่งเรามันเอาริฟฮอลล์อยู่นะครับผมไม่น่าจะต้องไปช่วยนะ
Your team has slain the Rift Herald.
ตีป้อมบนเลยด้วยกันนะครับแล้วก็ข้อดีของแบรนด์นี่ก็คือเคลียร์ creep เร็วมากเห็นไหม คือ skill มันแบบค่อนข้างเป็นหมู่หมดเลยนะครับผม
Killing spree.
มากลับบ้านซื้อของครับ เงินรวยจัดๆ
Danger.
ขอ blue ได้ไหมเพื่อนถ้าเราได้ blue นะบอกเลยว่าผม skill รัวๆ โอเค ได้ blue มาแล้วนะครับผม แบบนี้นี่ก็มันเลยฮะ skill นี่คือรัวๆเราจุดไฟท่าสามไม่โดนว่ะเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ติดกันอย่างนี้แล้วก็ปา ulti ไปดิครับผมมันชิ่งไปครับ <laughs> ดูดิเรียบร้อยสองตัวแตกครับชิ่งกันอยู่สองตัวผมบอกเลยเมื่อกี้ เพราะเวลามันชิ่งก็ติดถือว่าเป็นหนึ่ง stack นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันชิ่งไปมาอยู่สองตัวเนี่ย stack มันติดแน่ๆนะครับติดรัวๆเลยล่ะ stack นะครับผม ลีซินแปะ อืมมันจะเอาเราว่ะลีซินตัวนี้ แนะนำนะครับว่ากดท่าสามก่อนเลยนะครับผมเรียก stack หนึ่ง stack ก่อนเลยนะจะดีที่สุดนะครับ ลีซินแปะแล้วว่ะ มาเด้มีใครจะมาไหมไม่มี อืม ตอนนี้เราเก้า kill นะครับผม ค่อนข้างที่จะ kill ไปเยอะมากเลยนะ มาช่วยตีมังกรก่อนครับ ถือว่าเป็นผมว่าค่อนข้างจะเป็น meta mage ตัวหนึ่งนะสำหรับตัวแบรนด์นะครับผมใน Wild Rift นะฮะ
Slain the dragon.
เฮ้ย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  การเลนใจเย็น เอาไหม เอาไหมเอาก็เอาดิโอ้ไม่เอา <laughs> ลูเซียนใจเย็นเอาแล้วไงการเฮ้ยมันเข้าว่ะไดอาน่ารวบผมชิ่ง ulti สองคนนี่แหละหัวแตกครับผมไดอาน่าที่ว่าอึดดาเลียสจะฆ่าเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมจะตาย โอ้โหโดนสับหัวครับ แต่เราก็สิบเอ็ด kill อยู่นะครับผม
Rampage. Shut down.
อืม มา ผมว่า ตอนนี้ผมของเยอะมากนะครับผม คือถ้าสมมติว่า ผมได้ปา ulti ชิ่งกันสองคนเนี่ยบอกเลยว่าตายคู่แน่ๆครับ <laughs> ด้านล่างมันเอาว่ะเฮ้ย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  ใจเย็นเอาแล้วไงลูเซียน เอ็งไปตายว่ะแต่การเล่นเราอึดอยู่นะ อยู่กับสองตัวอย่างนี้ผมชอบนะผมบอกเลย เรา โอ้โหมันอยู่อ้าวตัวทองเฉยตัวทองอย่างนี้ก็โดนสิครับ เอาไงผม มาเด้ ulti ชิ่งกันไปครับผมสามตัวนั่นน่ะ ชิ่ง <laughs> เราเผาครับผมเราปาท่าสามท่าหนึ่ง แตกกันหมดผมบอกแล้ว quad kill mega kill ไหมเนี่ย mega kill ไหม โอ้นูนู เราจะเอา pentakill ประมาณนี้นะครับผมโอ้โหได้ quad kill มา เนี่ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ skill แรงมากๆนะครับผม ลูเซียนบอกว่าเดี๋ยวซื้อมั่ง <laughs> คือ skill มันแรงมากนะฮะ เก่งจริงนูนูบอกจบบ้านเลยเพื่อนไปจบบ้านครับ ก่อนจบเราขอแฟดเข้าบ่อเอ้า ผมเสียสกอร์ตายอีก <laughs> นึกว่าบ้านจะแตกก่อนนะฮะอ่ะก็อันนี้ถือว่ามาเล่นแชมเปี้ยนใหม่นะครับ Brand มนุษย์ไฟนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านี้ก็จะเป็นตัวนูนูนะครับไอตัว ตัวหมีข้างๆเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมสิบห้า kill ทำ damage ไป สองหมื่นแปดพัน นะครับโคตรเยอะนะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับผมว่าใครเป็น main mid เนี่ยก็แนะนำให้มีตัวนี้นะเล่นง่ายนะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ